เอาไอ้เหี้ย
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องมี cutscene ก่อน รอรอให้คนให้ เขาเรียกว่ารอรอรอให้คุณเปิดตั้งแต่เข้าเกมมาดูดิ ไม่ต้องสนแล้วฮะเรามาตู้ที่ตู้พี่ไปนอนกันของเรากันดีกว่า
เลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวดูประวัติแป๊บคุณเปิดไปกี่โลแล้ววะ เปิดไป
ไปเลยไปเลย
สิบสิบสามโล ที่หลุด rate ไปแล้วด้วย อันนี้คือหลุด rate ไปแล้วไอ้สัส หมายความว่าตอนนี้เนี่ยอย่างนี้ก็เปิดได้แน่นอนแต่จะออกที่กี่โลได้อีกเรื่องนึง อ่าตะกี้สิบสามใช่ไหม
โลบอก
เอ้ย แม่งเลยแล้วกันไม่รีรอ ยี่สิบสามกู เกลือไอ้สัส เออเกลือโอ้
อ่ะกูกูกูเข้ามาดูแล้วกูเข้ามาดูแล้ว
ไอ้เหี้ย
จะไม่เกลืออีกต่อไป
เออตะกี้ตะกี้ก็เปิดไปยี่สิบสามละ มันการันตีมันการันตีที่เก้าสิบ
โอ้ยรอบที่แปดสิบเก้าได้แน่นอน
อ่า ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่แค่ขึ้นเจ็ดสิบมันก็มันโอกาสมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วแค่ขึ้นเจ็ดสิบโอกาสเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เออ
อ่าตะกี้ยี่ตะกี้ยี่สิบสาม เออ อ่ะ สามสามไป อ่าเกลือ โอ้ย
นี่เว้ยมันมันมันต้องมีทริคเว้ย คอปเปอร์
ยังไงฮะ
มึง มึงเห็นดาบไอ้นี่ป่ะที่ไอ้นี่ถืออยู่อ่ะ
อ่ะฮะ
ไม่กูให้ดูเฉยๆ
แล้ว เอาไอ้สัตว์ <laughs>
จะมาชุลมุน
กูไม่มีคู่เกย์เขาอะดิสี่สามไอ้เหี้ยไม่ออกสัตว์
หัวเป็นเทปพัน
โอ้ยเกลือ เกลือ
โอ้ย
มึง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 เห็นไฟป่ะไปยืมบนไฟไหมแล้วมันก็เปิด
อ่า ไปไหนวะ
ไฟไฟไฟสีส้มอ่ะมันเผาเผาเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยเออใช่
เนี่ย
แล้วแล้วแล้วเวลามึงเปิดมันต้องแบบไม่ไหวแล้วอู้ดังๆด้วย
อ่ะโอเคนะ
จะได้
โอ้พี่จ๋าไม่ไหวแล้วเออ เกลือไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้ห้าสามกู
นี่ไงไม่ไหวแล้ว
ห้าสิบสามแล้วไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้ว
จ้า หกสามไอ้สัตว์
มึง มึง มึงมึงมึงตะโกนแบบว่ากลัวไม่ด่า อ่า ไม่มีไม่มีพลังเลยสัส
เอาไอ้เหี้ยมึงก็เกรงใจคนข้างห้องหน่อยเพื่อน เจ็ดสามมันต้องออกแล้วป่ะไอ้เหี้ยแม่งขึ้นเจ็ดสิบเลยไอ้เหี้ยเอ้ยพอ พอให้กูหน่อยไอ้สัตว์
ก็ได้ยินเสียงความครับ
ออกเถอะ ออกเถอะ ไม่ออกอีกค่ะ
ไม่ได้
เอือเกลือ
ไอ้เหี้ยอ่ะอ่ะอันนี้เกลือจริงวะ เกลือเกลือตีเลย
เจ็ดเจ็ดสามไม่ออกไอ้สัส
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับท่านสมาชิก ต้องทีละโลแล้วอะฮะ
เคาน์เตอร์กินเค็มจัดเลยดิเคาน์เตอร์กินเค็มจีอ่ะ
ทำครัวอะไร
เปิดกาชาดิเกลือจัดเลยเนี่ย อ่ะ เจ็ดสามอันนี้เจ็ดสี่ดีกว่า
ไม่เป็นไรแล้ว
ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
เคาน์เตอร์บอกไม่ไหวแล้ว
เตอร์กินน้ำเยอะๆนะ
เจ็ดสี่
เกมนี้มันผ่านตัง
ไม่ออกไอ้สัตว์
ก็รู้เออใครก็รู้ว่าผ่านตัง
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้ามันคนออกเลยไอ้เหี้ยโคตรลึกเลยสัตว์
แต่ ห้ามตัวเองไม่ให้รักใคร
ปกติกู ปกติเจ็ดสิบก็ถือว่าลึกแล้วนะไอ้เหี้ย
จะทำยังไงให้มันไม่ฟัง
เจ็ดห้าเลยเหรอพี่ เจ็ดห้าออกเถอะ
หัวใจ
ไม่ออกไอ้ไอ้สัตว์
แตกซ้
แม่งจากสองหมื่นกว่าเหลือหมื่นหกไอ้ห่า เจ็ดหกแล้วไอ้ห่าจะเจ็ดหกแล้ว
ำตัวเอง
ไปเลยเจ็ดหกไม่ออกอีกไอ้คุย โอ้พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว ปุ๊บอ่าเกลือ คุยไม่ออก มึงไม่คิดจะออกให้กูหน่อยเหรอ
เออผมนั่ง มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
เกมมันกาก
เอ้าทำไม achievement เด้งวะ What the fuck มาแบบ achievement เด้งเลยอ่ะอีนิว มาแล้วก็ achievement เด้งเลย
แปดสิบอ่ะโอเคอยู่ ไม่ไม่โอเคหรอกแต่ว่าอย่างน้อยมันมันก็ดีกว่าเก้าสิบ
ลึกสุดใจ ลึกสุดใจผู้บ่าวผู้บ่าวคนนี้
อ่าเหลือยังเหลืออีกนี่ยังเหลืออีกนี่
แล้วต้องต้อง ต้องเปิดไอ้เหี้ยนี่อีก <laughs> ตู้อาวุธ ซึ่งอันนี้กูหลุดเลนได้เลย
เชี่ยหน้าไม่อยากเกย์เลยสัตว์
ได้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  เกลือว่ะ เกลือไอ้เหี้ย ดวงไม่ค่อยดีเลยลุงเวลผมดวงไม่ดีมากเลยเวล ลุง ผมดวงไม่ดีเลยขอตุยตูดไม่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 
เป็นบอส
ไปเลยสี่สิบ อ่ะลึกสุด จากสองหมื่นเพชรกูเหลือหกพันเพชรในพริบตาแม่ง ไอ้บอสแม่งดูดดวงวะเสนียดจัง
เออ
ไอ้บอสไม่หยุดด้วย
เออ
จริง
เออ
เฮียเจ็ดสิบไป
จะมาโทษผมอย่างนี้ไม่ได้
ออกเออออกสักที หลุดเลทไหมอีกเรื่องนึง เจ็ดสิบอ่ะอันเนี้ย ไม่หลุดก็พอใจแล้วไอ้ฮะ ไอ้หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้าเออไม่หลุดไอ้พี่เออไอ้ฮะ
โอ้ยหกเก้าหกเก้าไอ้เหี้ย ท่าสวย
โอ้ อ่าเหนื่อยใจเหลือสี่พันเพชร แล้วแล้วตู้เฟดกูจะทำยังไงวะเนี่ยกูไม่มีเพชรเปิดตู้เฟดเลยสัส